ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ แล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ
หนึ่งสิงหาคมนี้จะเป็นเส้นตาย ของประเทศไทยในการเจรจาความว่าด้วยเรื่องภาษีจากมาตรการของสหรัฐอเมริกาและว่ากันว่าถึงตอนนี้ ไทยกำลังเจอภาวะเรื่องหนึ่งครับ เจอข้อเสนอที่มิอาจปฏิเสธว่าด้วยเรื่องความมั่นคงครับ
ข้อเสนอที่มิอาจปฏิเสธได้เนี่ย
อืม
ถ้าใครเกิดยุคเดียวกับลุงโอบากบันเนี่ย ก็จะรู้ว่านี่คือคำคลาสสิกที่สุดในหนัง
<laughs>
Godfather
อืม
กระซิบข้างหูแล้วบอกว่าเป็นข้อเสนอที่คุณมิอาจปฏิเสธได้
ถูกครับ
ก็บอกเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังท่านรองนายกเนี่ยได้มีการออนไลน์คุยกับสหรัฐเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ทีมไทยแลนด์
อ่า
สัปดาห์นี้ฮะหลังจากที่เรายื่นข้อเสนอไปสัปดาห์นี้ ถึงคิวของสหรัฐครับ จะส่งข้อเสนอ ให้กับประเทศไทย
นี่
และภายในไม่เกินหนึ่งสิงหานะครับ ทางสหรัฐก็จะประกาศและจะมีการคุยระดับผู้นำก่อนนะระดับผู้นำผู้นำคุยกันเสร็จแล้วจะประกาศออกมาซึ่งที่น่าสนใจตอนนี้ไม่ใช่ข้อเสนอเรื่องของภาษีนะหัวใจสำคัญหลายประเทศไม่ใช่เรื่องของภาษีเพราะหลายรายการลด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ตามพี่โอ
อืม
ก็ไม่สามารถแข่งขันกับสินค้าเราได้นะโดยเฉพาะสินค้าเกษตรเนี่ยแต่หัวใจที่พี่โอพูดเมื่อกี้ข้อเสนอที่พี่อาจปฏิเสธได้เนี่ยมันอยู่นอกเหนือภาษี
ถูกต้องครับ
เอ็น ที บี ฮะ ไม่ใช่เรื่องของภาษีและตอนนี้พูดกันมากเรื่องอะไรบ้าง
ตอนนี้ข้อมูลในการเจรจาความของประเทศไทยกำลังบานปลายเนื่องจากเงื่อนไข ของเจ้าพ่อใหญ่ทรัมป์นี่แหละ Godfather นี่แหละ
ยุคใหม่เจ้าพ่อยุคใหม่
ยุคใหม่นี่แหละครับตอนนี้เขาบอกกันว่าคุยกันทั้งหมดอ่ะมันมีสี่เรื่องที่เราต้องรับมือครับ เรื่องแรกว่าด้วยเรื่องของม หนึ่งหนึ่งสอง
แต่ตรงนั้นไอ้กรณีของนักวิชาการ
อาจารย์ที่อาจารย์ฝรั่งที่มหาวิทยาลัยนเรศวร
อันนี้อันนี้อัยการไม่ฟ้องมาแล้วนี่ ใช่ไหม
อันนี้เรื่องหนึ่ง
อ่า
เรื่องที่สองว่าด้วยเรื่องกฎหมายว่าด้วยเรื่องสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของประชาชนครับ
เออ
เรื่องที่สาม เรื่องอุยกูร์ครับ
ที่เหลือที่เหลือ
ในส่วนที่เหลือตอนนี้คนที่ไปส่งอุยกูร์เข้าเมืองจีนน่ะถูกแบ็คลิสต์นะ
สามรัฐมนตรี
อ่าสามรัฐมนตรี
มีสามรัฐมนตรีรวมถึงรัฐมนตรีต่างประเทศของเราด้วย
ก็ได้
ถูกแบล็คลิสต์เข้าสหรัฐไม่ได้นะ
แต่ข้อสี่สิครับ
วันนี้เราจะขยายข้อนี้ครับ
ว่าด้วยเรื่องของการขอใช้พื้นที่ของกองทัพเรือเป็นฐานที่มั่น
โอ้นี่
สำหรับฐานทัพอเมริกาครับ
โอ้นี่ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับ
ครับ
ว่ากันว่า ข้อเสนอของสหรัฐอเมริกาที่ยื่นมากับไทยคือหัวใจสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ
อืม
ขอให้ยกระดับความสัมพันธ์ทางการทหาร ระหว่างไทยกับสหรัฐขึ้นมาเต็มรูปแบบครับ
ทหารระหว่างไทยสหรัฐเต็มรูปแบบเนี่ยคือถ้าได้แบบนี้คือการเลือกข้างอย่างชัดเจนในภาวะที่เขาเรียกว่า
ถูก
geopolitics นะว่าภูมิรัฐศาสตร์ที่ร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกข้างเต็มรูปแบบแบบนี้โอ้น่าวิตกนะ
อืม น่าวิตกครับ
น่าน่าวิตกนะข้อแรกนะ
เหนือกว่านั้นในเงื่อนไขเขาบอกว่า
ครับ
ทั้งหมดในการยึดยกระดับความสัมพันธ์ให้ยึดถือตามหลักสนธิสัญญาการป้องกันร่วมกัน
นี่
ร่วมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปี สองสี่เก้าเจ็ด หรือเขาเรียกกันว่ากติกามะนิลาครับ
กติกามะนิลาสองสี่เก้าเจ็ด
อืม
นี่ที่นั่นคืออะไร
นี่เป็นเรื่องใหญ่มากฝ่ายความมั่นคงอธิบายกับผมว่ากติกามะนิลา ปีเก้าเจ็ดมันเกิดขึ้นจากกรณีที่เราจะตั้งกองกำลังซีโต้ครับ Southeast Asia Coalition Defense Treaty หรือว่าซีโต้ครับ
เออ นี่ไง ครับ
ซีโต้เป็นองค์การสนธิสัญญาป้องกันร่วมกันของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ลงนามกันเมื่อวันที่แปดกันยาที่กรุงมะนิลาฟิลิปปินส์
หนึ่งเก้าห้าสี่เหรอ
เลยเรียกว่าเป็นกติกามะนิลาครับ
ครับโอ้
ทั้งหมดซีโต้เนี่ยเกิดขึ้นเราเนี่ย ทำกันที่กรุงเทพมหานครวันที่ ยี่สิบสามถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ หนึ่งเก้าห้าห้า
มีใครบ้าง
ตอนนั้นสมาชิกประกอบด้วยไทยสหรัฐอเมริกาฟิลิปปินส์ปากีสถานออสเตรเลียนิวซีแลนด์อังกฤษและฝรั่งเศสครับ
ซีโต้ถูกผลักดันเป้าหมายหลักคือต้องการที่เป็นเครื่องมือสกัดกั้นการขยายตัวของฝ่ายคอมมิวนิสต์จริงๆแล้วก็คือฝั่งเนี้ย
อืม ใช่
ต้องการสกัดกั้นจีนส่วนฝั่งนาโต้เนี่ยต้องการสกัดกั้น
อ่า
รัสเซีย
รัสเซีย
นะรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามได้เข้าเป็นภาคีสนธิสัญญา
ซีโต้ที่ตั้งขึ้นทั้งหมดเป็นความร่วมมืออะไรบ้าง ในทศวรรษนั้นเนี่ย
ครับ
ต่อต่อมาเนี่ยซีโต้เดินไปเดินไปเรื่อยไป ต่อมาภาคีถอนตัวหลังจากริชาร์ดนิกสันไปเยือนจีน
อ่า
สายลมเปลี่ยน
เหรอ
รัฐบาลไทยกับรัฐบาลฟิลิปปินส์ตกลงยกเลิกซีโต้
ต้องยกเลิกซีโต้ด้วย คือสหรัฐกับจีนก็ดีขึ้น
ในปีหนึ่งเก้าเจ็ดห้า
อ่า
แต่ยกเลิกจากอย่างเป็นทางการในวันที่สามสิบมิถุนายนหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดครับ
คือไม่เคยถูกยกเลิกจริงอย่างเป็นทางการแต่ก็ไม่เคยถูกบีบบังคับใช้จริงๆคือ
แต่สนธิสัญญานี้ ใช่
มีอยู่แต่ว่าไม่ได้บังคับใช้
เอางี้ผมอธิบายสนธิสัญญานั้นบอกว่าหนึ่ง
ครับ
อเมริกาจะไม่ใช้อำนาจอิทธิพลใดๆในการกำกับดูแลในแต่ละประเทศคือใช้สิทธิ์เท่ากัน
อ่า
สองถ้าประเทศหนึ่งประเทศใดถูก บริบททางสงครามสมาชิกภาคีสมาชิกจะต้องเข้าร่วมในกรณีนั้นโดยไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญของตัวเอง
เออนั่นน่ะสิ
เต็มรูปแบบเลยครับ
ครับ
ตอนนี้นี่ภารกิจทีมไทยแลนด์เจอดอกนี้แหละครับพี่วี
ครับ
พี่ชัยตอนนี้จะยกคณะไปเจรจาในรอบแรก
ครั้งก่อนครั้งก่อนครั้งแรกไปแล้ว
ยกไปแล้ว
กลับมาแล้ว
รัฐบาลแนวทางตอนนี้ มีสัญญาณออกมาคือรัฐบาลสั่งให้หน่วยงานความมั่นคงไปดูว่าประเด็นไหนบ้าง ที่จะต้องเจรจาหากสหรัฐยื่นเงื่อนไขเข้ามา
ผมถามง่ายๆนะวันที่เสมียนประเทศอะ
อ่า
สทร
สทร
ไปประชุมที่บ้านพิษอะ
อ่า
คิดว่า ใช้สหภาพของคุณทักษิณแค่เรื่องของภาษีเหรอ ภาษีสินค้าเกษตรเหรอ
เออเออ
ไม่ใช่หรอกฮะ
ต้องใช้ประสบการณ์ทุกรูปแบบ
ต้องใช้สหภาพคุณทักษิณเนี่ยในเรื่องความมั่นคงนี่แหละ
หลังจากนั้นมีข่าวปรากฏออกมาว่าสหรัฐจะมีการขอใช้พื้นที่ท่าเรือ
ละมุ
ของกองทัพเรือทัพละมุที่ท้ายเหมืองจังหวัดพังงาครับ
เป็นส่วนหนึ่งในข้อแลกเปลี่ยนที่สหรัฐยื่นเข้ามานี่
อืมนี่
ก็มีการพูดถึงกันเยอะว่า
พูดกันเยอะเลย
มีไม่มีเรื่องนี้เออ
เออหลังจากนั้นนี่
ครับ
จริงๆทัพละมุเนี่ยไม่ใช่เฉพาะทรัมป์นะ มาตั้งแต่ยุคสมัยบารักโอบามา
โจไบเดน
กับโจไบเดนเป็นประธานาธิบดีสหรัฐตอนนั้น อยากจะใช้พื้นที่ฝั่งอันดามันเนี่ย เป็นพื้นที่ในการขยายทัพเรือฝั่งอันดามันและมหาสมุทรอินเดียครับ
ครับ
สองยุคนะ เขาถือว่าพื้นที่นี้นะจะเป็นยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของสหรัฐเพื่อปิดล้อมจีนทั้งด้านการทหารและการค้า One Belt One Road ครับ
ในช่วงของไบเดนเนี่ยฐานทัพเรือพังงาทัพละมุฐานทัพเรือสัตหีบฐานทัพเรือสงขลาสนามบินอุตภเปา
อ่า ครับ
นี่นะเปิดให้ทุกประเทศที่มีข้อตกลงระหว่างกันเนี่ย
อ่า
สามารถขอใช้สถานที่เพื่อลงจอดที่ฐานทัพเรือพังงารับการส่งกำลังบำรุงเติมน้ำมันหรือพักเรือได้
นี่ฐานทัพเหล่านี้ใช้อยู่ครับ
นี่ ครับ
สมาชิกสามารถมาใช้ได้บริการพัก ส่งเสบียงกำลังพักเรือ
ครับ
ทัพละมุอยู่ที่ไหนครับอยู่ตรงนี้ครับฐานทัพเรือพังงาอยู่เนี่ย
นี่ นี่ที่บอกเมื่อกี้ที่ไบเดนพูดไง
อ่า
ฐานทัพเรือสัตหีบฐานทัพเรือพังงาสงขลา
อ่า ใช่ ภูเนี่ยฐานทัพเรืออยู่นี่ครับ
นี่ อยู่นี่ครับทัพลมอยู่นี่ครับ
เอาเอาดูไม่ชัดใช่ไหมอยู่เลยเขาหลักลงไปลงไปข้างล่างอ่ะเขาหลักลงไปข้างล่าง
อ่าใช่ ครับ
แถวนั้นล่ะครับ บางเนียงนั่นแหละครับนั่นแหละคือเขตพื้นที่ทับละมุครับ
ครับ
ตอนนี้ถามว่าตรงนี้ใช่เป้าหมายจริงหรือเปล่าไม่มีใครรู้ แต่มีนัยยะแฝงแน่นอนพี่วี
ครับ
ท่าเรือทับละมุเนี่ยที่เต็มฐานทัพเรือที่พังงาเนี่ย เป็นสถานีจอดเรือของฐานเรือ
ครับ
พื้นที่มันแคบพี่วีร่องน้ำมันตื้น
ตื้นเหรอ
กองทัพเรือเนี่ยมีความพยายามจะพัฒนาสนับสนุนในการส่งกำลังบำรุงและก็การซ่อมการสร้างการเติมน้ำมันเรือบริเวณเนี้ย
อืมอืม ครับ
กองทัพเรือเนี่ยมีแผนจะขยายพื้นที่นี้ให้เป็นสามารถรองรับเรือตรวจการประเภทเรือฟริเกต
อืม
ขนาดสี่ลำสำหรับพัฒนาอู่ต่อเรือเนี่ยให้สามารถควบคุมเรือไปออกปฏิบัติการในฝั่งอันดามันได้แต่กองทัพเรือไม่มีงบครับ
ครับ
สหรัฐรู้ครับ
<laughs>
บอกว่าถ้างั้นไม่มีงบไม่เป็นไรขอสนับสนุนงบประมาณบางส่วนเพื่อใช้เป็นฐานปฏิบัติการทางทะเลคานอำนาจจีนและอินเดียและตะวันออกกลาง
ชัดเจนคือแลกกันคุณไม่มีงบเดี๋ยวเราจัดสรรมาให้แต่ขอเข้าใช้ตรงนี้แล้วกัน
ชัดเจนไหมล่ะ เออ ใช่
ถามว่าสทรหรือว่าเสมียนเนี่ยมองเรื่องนี้ไงบ้างคุณทักษิณบอกว่าเนี่ย
เออ
ออกมาในแนวที่ดีนะ
อ่า
เป็นผลดีในการเจรจาพูดคุยกับเขา
ครับ
ใช้คำว่ามีการปรับปรุงข้อเสนอที่ดีมาก
อืม
มีข้อท้วงติงอยู่ไม่มากนัก
ครับ
เราเสนอในสิ่งที่ดีทั้งสองฝ่ายเป็นผลประโยชน์ร่วมกันระหว่างสหรัฐอเมริกาแต่ยืนยันนะ
อ่า
ไม่มีเรื่องความมั่นคงรวมถึงฐานทัพด้วย
สาธุเพียงเถอะขอให้เป็นเช่นนั้นครับ
จำได้ไหมที่คุณทักษิณให้สัมภาษณ์เราตอนนั้นวันที่เก้ากรกฎาคมบอกว่าผมอายุเยอะแล้ว
ใช่ให้สัมภาษณ์ยืนยัน ใช่
นะไม่ชักศึกเข้าบ้านหรอก
คุณทักษิณบอกไม่ชักศึกเข้าบ้านครับในขณะเดียวกันคุณภูมิธรรมเวชยชัย
ครับ
รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาการนายกรัฐมนตรีด้วย
เออ
ยืนยันส่งสัญญาณเรื่องนี้ออกมาแบบนี้ครับ
ไอ้นี้จริงกองทัพเรือเคยมาพูดคุยเรื่องปรับปรุงท่าเรือเนี่ย
ทัพละมุจริง
ที่สหรัฐได้ยินอ่ะ
อ่าเป็นฐานทัพเรือฝั่งอันดามันเนื่องจากปัจจุบันมีเฉพาะท่าเรือฝั่งอ่าวไทย
เออนี่จริงไอ้นี้ไอ้นี้
จึงต้องการฝั่งอันดามัน
ผมจึงบอกไปว่า
อ่า
ต้องดูรายละเอียดเพราะต้องใช้งบประมาณสูง
ครับ
แต่ขอยืนยันว่าไม่ได้คุยเรื่องนี้กับสหรัฐ
เออ
เพียงแต่กองทัพเรือเขามีแผนอยู่ก่อนแล้วเพราะว่ามาคุยกับผม
แสดงว่าการพัฒนาท่าเรือ
ครับมีจริง
ทัพละมุของกองทัพเรือมีอยู่จริงครับ แต่แผนการใช้เป็นฐานกำลังของสหรัฐจะเกิดขึ้นหรือไม่ ต้องไปถามสามคนนี้ครับ
<laughs> ถามคนนี้นะ
คนแรกคือพลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์
ผบตร
ผบทร
ครับ
ตกลงมีจริงไหมท่าน
<laughs> ท่านไม่ตอบนะ
ถ้าถามตรงนี้ไม่ได้คำตอบไปหาคนนี้พลเรือเอ่อพลเรือโทสุวัฒน์
ถามใคร
ดอนสกุลครับเป็นผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สามครับ
ครับ อืม
อันนี้เป็นผอ.ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสามทั้งหมดฝั่งอันดามันอะ
ถ้าสองคนนี้ยังไม่รู้มาถามคนนี้ได้ไหม
ไปถามคนนี้พลเรือตรีพงษ์มิตรณรงค์กูลผู้บัญชาการฐานทัพเรือพังงาทัพเรือภาคที่สามครับ
ครับ เออ
ได้คำตอบแน่ๆครับ
ในสามคนนี้เหรอ
ในสามคนนี้แหละครับ
อ๋อ
<laughs> ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่การเจรจาความเรื่องภาษีพี่วีเขาบอกว่าวันที่หนึ่งสิงหาคมเนี่ย
ครับ
แม้สามารถจะยืดได้แต่ไทยเนี่ยตกเป็นเบี้ยล่างจากภาษีสามสิบหกเปอร์เซ็นต์
เรื่องนี้เหรอ เพราะตอนนี้เราเหมือนว่าความคาดหวัง
อืม
ของคนไทยเนี่ยต้องการให้อัตราภาษีเนี่ยอยู่ระดับเดียวกันของอาเซียน ยี่สิบ หรือว่า สิบแปด นะอยู่ระดับนี้ถือว่าถ้าอยู่แบบนี้ถือว่าเป็นเหมือนผลการเจรจาที่ประสบความสำเร็จคือนี่สิ่งที่คนแบบคาดหวังแต่อย่าลืมนะว่า
ครับ
ยี่สิบ ของเวียดนามนั้นมันแฝงในเนื้อหาที่แบบถูกผูกมัดจำนวนมากเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องบอกว่า เป็นภาวะการเจรจาที่ต้องลุ้นกันต่อว่าหนึ่งสิงหาคมนี้จะออกมาอย่างไรอันนี้เรื่องลุ้นที่คงอีกไม่นาน
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ